ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกท่านนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับทำตู้นะครับผมที่ทุกคนก็ถือว่ารอคอยกันเยอะพอสมควรนะครับในชุดราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็เป็นชุดสิบนิ้วนะครับผมอ่าซับหนึ่งดอกนะครับเป็นแนวที่เอาง่ายคือเป็น แนวฟังเพราะนะครับผมลูกเบส อ่าก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับลูกเบสนะครับผมมีสั่นนิดๆนะครับอ่ามีสั่นนิดๆนะครับถ้าเป็นสังกะสีหลวมหรือนะกระจกหลวมนะครับมีสั่นนิดๆนะครับขอย้ำนะครับผมก็เป็นแนวตู้ฟาดนะครับผมเป็นแนวตู้ฟาดนะครับในงบ สามพันห้าร้อย นะครับที่ไม่สูงครับงบที่ไม่สูงเกินไปและก็ไม่ต่ำเกินไปครับกับคุณภาพเสียงผมว่าเกินคุ้มแน่นอนนะครับรอชมได้นะครับผม ก็จะเป็นกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับ กลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับหนึ่งคู่นะครับแหลมแหลมเป็นแหลมเล็กนะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็จะมีแอมแอมจิ๋วนะครับผมแต่ระบบการต่อระระบบด้านในตู้นะครับเป็นของลิขสิทธิ์นะครับก็คือไม่ใช่ว่าสงวนลิขสิทธิ์นะครับก็คือเป็นแบบว่าเป็นของผมเองนะครับผมไม่ขอเปิดเผยนะครับ ในการต่อระบบในมีแหลมหนึ่งคู่กลางหนึ่งคู่เบสหนึ่งดอกนะครับว่าจะต่อแบบไหนออกมานะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงโดนใจแน่นอนนะครับเพราะว่าผมทำไว้ฟังเองแล้วครับหนึ่งชุดก็เลยอยากมาทำให้พี่ๆน้องๆนะครับได้ฟังกันนะครับผมนะครับก็เป็นตู้ band pass นะครับไม่ใช่ตู้เปิดนะครับเป็นตู้ band pass ตู้ฟาดนะครับมีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็เอาไว้ ให้นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับยกขนย้ายได้สะดวกขึ้นนะครับแต่ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ก็กว้าง สี่สิบเก้า นะครับสูงก็ประมาณ ห้าสิบสี่ นะครับลึกหลังประมาณ สามสิบ นะครับก็เป็นขนาดที่ยกได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับเดี๋ยวใกล้วันนี้ก็วันเป็นวันแรกนะครับที่เริ่มงานตู้ชุดราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ก็มีออเดอร์มาจองพอสมควรนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้รับออเดอร์ครับจนกว่างานจะออกมาสมบูรณ์นะครับผม อ่าครับก็ฝากกดติดตามนะครับ ในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนลด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะออกมาแนวไหนนะครับที่ผมจะออกแบบแนวเสียงออกมานะครับ ครับผม โอเคครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ครับผมอันนี้ก็นะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่ ก็เหลือเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ หุ้มหนังนะครับ หุ้มหนังนะครับผมก็หุ้มหนังหุ้มลายนะครับก็เสร็จนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นตู้ band pass นะครับเป็นตู้ band pass สิบนิ้วนะครับ อ่าเป็นชุดฟังนะครับผมบลูทูธนะครับฟังในบ้านนะครับ เล่นได้ทั้งไฟบ้านนะครับไฟสิบสองไฟยี่สิบสี่นะครับได้หมดนะครับคาราโอเกะได้นะครับผม นะครับกับ เดี๋ยวรอชมนะครับตอนเสร็จนะครับผมนะครับ นะครับผมติดตามนะครับ ติดตามชมได้ครับ ราคานี้นะครับ คุณภาพเสียงนี้ ยังไงผมก็ขอบอกการันตีเลยว่าถูกใจกันครับ ถูกใจแน่นอนครับกับเสียงเบสนะครับ แล้วก็เสียงกลางที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือเสียงเพราะนะครับ ในแนวระบบที่ รอชมนะครับ ผมเดี๋ยวรอกันมา test เสียงฟังพร้อมกันตอนมันเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ ออกแบบนะครับ ออกมานะครับ เริ่มไม้เรื่อยนะครับ ผม ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันตอนฟังเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ